มาแล้วค่ะร้านน้องแดร๊กหมูกระทะสาขา3นะคะอยู่ตรงข้ามกับร้านแจมแล้วก็โรงเรียนเทศบาล7นะคะเราก็จะมาดูว่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่ากิโลละ119น้ำจิ้มขวดละ20ผักถุงละ20มีตับค่ะหมูสามชั้นอันนี้เป็นน้ำมันแซลมอนท้องแซลมอน อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นเนื้อหมักน้ำผึ้งอันนี้เนื้อหมัก อันนี้จะเป็นหมูหมักพริกไทยดำ แล้วก็จะมีปูอัด อันนี้เขาเรียกอะไรนะเต้าหู้ฮอทดอกแล้วก็มีกุ้งมีปลาดอลลี่มี ตีนไก่ แล้วก็มีอาหารทะเลด้วยนะทางด้านนี้มาดู อาหารทะเลก็จะมีปลาหมึก หมึกกระดองปลาหมึกเป็นตัวมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีเห็ดเนี่ยอันนี้เป็นเห็ด ข้าวโพด ปลาหมึก ปูหอยหวานหอยแครงก็มีเห็นไหมพี่ตงจะอะไรอีกไหม
ปลากินกันไหมปลาจะกินไหม
บ๊อบกินปลาไหม
ลองไหม
มันไม่ได้ย่างเลยพี่เด๋อ <laughs> อยากลอง <laughs> เอาใส่ถุงนี้ไหม หรือจะใส่ไปด้วยกันเลย
แยกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปลา
ปลาดอลลี่
ไปเผื่อสักหน่อยเนี่ย อันไหน
นั่นแหละ อันนี้คืออะไร
คืออะไรพี่ตุ๊พี่จ๋า พี่คะอันนี้คืออะไรคะ
ผ้าคีริ้วอ่ะ พันแทนาผ้าคีริ้วแหละ
ผ้าขี้ริ้วอ๋อ
พันแทนา
แม่เรา มันถามอยู่นั่นน่ะ
แหมลูกใจแย่
เดี๋ยวลูกแย่งไง
เห็ดไปซื้อเอาดีกว่า ไม่มีไส้หวานจะไม่หาซื้อไส้นะ
บิ๊กซีดิ
มีเยอะแล้วเหมือนกันนะ
เยอะแล้วนะพี่ตุ๋มมันจะไม่หมดเดี๋ยว
เยอะนะที่ตักตรงเยอะนะ
พอนะ
พ่อ
หมด
หมดแน่นะพี่ดา
อย่าถอยนะ ห่วงจำคำนี้ไว้นะห่วง หมดฮะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านน้องแดร๊กหมูกระทะสาขา 3 กิโลกรัมละ119 บาท น้ำจิ้มขวดละ 20 ผักถุงละ 20 นะคะ อยู่ตรงข้ามกับหมูกระทะร้านแจ่มตรงข้ามโรงเรียนเทศบาล 7 เส้นทางไปอุบลค่ะ น้ำจิ้มน่าอร่อยอยู่นะเขาสอนกัน
หรือว่าเราจะหมึกใหญ่ไปเนี่ย
แม่จะไปหั่นนะ
อร่อยค่ะ
ไม่เอานะ
เอาแม่หัวปลาหมึกใหญ่
หมึกตัวจะกินไหม
มันจะหมดไหมพี่ตุ๋ม
ตัวนี้หมึก
ขอหมึกอีกสักหน่อย
ได้
กันไว้
กันอร่อยป่ะ
กันอร่อยใช่
กันอร่อย
กันไว้เดี๋ยว
เหลือดีกว่าขาด
แล้วเอาเก็บไปกินพรุ่งนี้ได้
<laughs> ต้มได้ใช่ไหม ขายดีมากเลยเนาะคนลุมอ่ะ
ไอ้ท่องไอ้
พ่อ
บอก
อืม
คือแบบสั่งถุงนึงน้ำจิ้มสองเนาะ
ผักถุงจ้ะ
อืม
จิ้ม2 ขวดจ้ะ
จะได้ง่ายๆเลยนะ
ยังมีมาจาก
ใช่
ขาจ้ะ698
362 บาทจ้ะ
162ค่ะ
โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ
จ้า